สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะ และสวัสดีทุกท่านที่รักสวนค่ะ คนรักสวนนะคะ คือคนที่รักธรรมชาติ เราก็อยากจะเพิ่มรายละเอียดในสวนของเราให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ อย่างเช่น สับปะรดสีค่ะ พืชยอดนิยมในการตกแต่งสวนนะคะ แต่ปลูกอย่างไรให้สวยให้รอดมีวิธีมาแนะนำค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับสับปะรดสีกันก่อนนะคะ เขาจะเป็นต้นไม้แปลกมีสไตล์ค่ะ สวยทนทานนะคะ แล้วก็ปลูกง่ายด้วย เขาจะเรียกว่าBromeliadนะคะ มีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกากลาง อเมริกาใต้ พฤกษาศาสตร์นะคะ ประมาณไว้ว่าบนโลกใบนี้ค่ะคุณผู้ชม เขามีสับปะรดสีเนี่ยประมาณอยู่ 2,500 ชนิดค่ะคุณผู้ชม มันเยอะมากๆเลยนะคะ มีหลายชนิดมาก มีหลายสี คุณผู้ชมชอบสีไหนแบบไหนก็ไปหาเลือกซื้อตามร้านขายต้นไม้ได้เลยค่ะคุณผู้ชม เนี่ยที่แม่จิ๋มพามาชมนะคะ เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าเป็นลายจุดๆ สีออกม่วงๆ ก็มีเสน่ห์สวยงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ กับวิธีการปลูกสิ่งที่เราควรรู้เบื้องต้นนะคะสำหรับการปลูกแล้วก็ดูแลสับปะรดสีค่ะ คุณผู้ชมเห็นใบไหม้ๆนี้ไหมคะนี่นะคะ เป็นผลเสียของการที่โดนแดดช่วงบ่ายจัดๆนะคะทำให้ใบไหม้ได้ แล้วก็น้ำประปาในการรดน้ำนะคะ ก็มีส่วนค่ะ เดี๋ยวแม่จิ๋มจะพาไปเรียนรู้พร้อมกันเลยจ้า ว่าเราจะดูแลสับปะรดสีกันยังไงนะคะ เริ่มจากการปลูกเลยค่ะ สับปะรดสีนะคะ เป็นพืชที่ต้องการเครื่องปลูกที่เบาค่ะ ระบายน้ำแล้วก็อากาศได้ดีค่ะ ชอบอากาศชื้นที่ไม่เฉอะแฉะเกินไปนะคะ เครื่องปลูกเขาจะมีอะไรกันบ้างคะส่วนมากนะคะ ทั่วไปเขาจะใช้กาบมะพร้าวค่ะ ขี้เลื่อยนะคะ ขี้เลื่อยนี่เราต้องนำไปแช่น้ำก่อนนะคะ ทิ้งไว้สัก 2-3 วันเพื่อให้ยางของเขาเนี่ยค่ะ คลายออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะมีผลต่อสับปะรดสีของเราค่ะ เพื่อป้องกันอาการเน่าคอดินนั่นเองนะคะ ที่เกิดจากยางที่ติดมากับวัสดุปลูกนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ต้นนี้ก็แปลกตาดีนะคะ นี่มีดอกด้วยค่ะ เป็นลายๆนะคะ สวยค่ะ มีเสน่ห์เหมือนกันนะคะสำหรับต้นนี้ เขาต้องการแสงมากนะคะ แต่ว่าไม่ร้อนค่ะ การได้รับแสงแดดตรงๆ โดยเฉพาะตอนบ่ายเนี่ยค่ะ จะทำให้ใบไหม้อย่างที่แม่จิ๋มให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ ซึ่งเราก็มีวิธีแก้ค่ะ โดยการพรางแสงนะคะ ให้ลงนะคะ เหลือประมาณ 40-60 ค่ะ 60% นะคะคุณผู้ชม แต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์นะคะ เขาก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ คุณผู้ชมดูเขาจะมีแบบว่าปลายแดงๆชมพูนะคะ เหมือนมีเล็บเลยค่ะ เหมือนเล็บครุฑเลยค่ะ คุณผู้ชมอยู่ตรงปลายนะคะ ก็สวยเก๋ไปอีกแบบหนึ่งใบก็จะเขียวมันค่ะ มันวาว ปลูกลงกระถางแบบนี้นะคะ แล้วก็ไว้ริมรั้วหรือไม่ก็ประดับแบบ ไม่ต้องมีแดดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใต้ชายคานะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะสำหรับการให้น้ำนะคะ เราก็ดูตามสภาพอากาศเป็นหลักค่ะ ให้สังเกตดูว่าเครื่องปลูกของเรา เพราะว่าส่วนมากเราจะไม่ใช้ดินเนาะ ว่ามันแห้งหรือยังนะคะ กาบมะพร้าวแห้งหรือยังแล้วเราค่อยรดค่ะ อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้ หรืออาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ ส่วนฤดูฝนนี่ต้องระวังนิดนึงนะคะ เชื้อราค่ะ เราต้องมีแบบว่าฉีดพ่นยาป้องกันเชื้อราด้วยนะคะ เพราะเขาจะมีความชื้นสูงค่ะ วิธีการรดน้ำนะคะ น้ำประปานี่ก็มีส่วนนะคะ คุณผู้ชม อุ้ยดูสิคะนี่ มีดอกด้วยค่ะ นี่ออกดอกแล้วนะคะ น้ำประปานี่ทำให้ใบไหม้ได้นะคะ เพราะว่าเขามีคลอรีนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งมีผลต่อใบสับปะรดมากๆเลย ต้องระวังนิดนึง แต่จริงๆเขาบอกว่าให้พักน้ำประปาค่ะไว้สัก 2-3 วันก่อน แล้วค่อยนำมารดต้นไม้นะคะทำไมนะคะถึงต้องพักไว้ก่อน เพราะเวลาเรารดน้ำประปาเนี่ยคลอรีนนะคะที่จะตกค้างนะคะ ตามขอบใบจะทำให้ใบของเขาไหม้ค่ะแล้วก็นี่นะคะจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าก้านไม้ขีดนะคะเนี่ยดอกเขาจะเป็นสีม่วง เป็นช่อคล้ายๆหัวไม้ขีดไฟเลยค่ะคุณผู้ชม สีม่วงชมพูนี่แม่จิ๋มเลี้ยงมานะคะ เลี้ยงง่ายมากเลยนี่ก็แตกหน่อเยอะแล้วเดี๋ยวแม่จิ๋มก็จะย้ายออกนะคะเนี่ยไปปลูกลงกระถางอื่นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นเครื่องปลูกไหมใช้เฉพาะกาบมะพร้าวแช่น้ำอย่างเดียวเลยค่ะเนี่ย ก็อย่างที่แม่จิ๋มบอกเมื่อสักครู่นะคะ ถ้าเราใช้น้ำประปาเนี่ยรดเลยนะคะ เขาก็มีผลนะคะต่อการแตกยอด แตกใบใหม่ของสับปะรดสีค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าในคลอรีนนี่แหละนะคะ เป็นสารสำคัญเลย การขยายพันธุ์ก็ง่ายๆค่ะ ทำโดยการแยกหน่อนะคะเนี่ยหน่อเล็กๆเนี่ยค่ะที่แทงออกมาใหม่เนี่ยสามารถย้ายไปปลูกได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้มีดนะคะ คมๆนะคะ ปาดออกมาเลย แล้วก็ทาปูนแดงนะคะกำจัดเชื้อราสักก่อนนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ก่อนสักแป๊บหนึ่งให้ปูนแห้งแล้วเราค่อยนำปลูกลงในกระถางค่ะคุณผู้ชมก็ลองไปหามาปลูกดูนะคะ ประดับสวนเราสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งค่ะ เป็นไม้ฟอกอากาศเพิ่มออกซิเจนนะคะ ให้ในสวนในบ้านเราเป็นอย่างดีค่ะคุณผู้ชม อันนี้แม่จิ๋มจะปลูกแบบว่าให้เขาเกาะอยู่ขอนไม้นะคะ นี่รากเขาก็จะเกาะเนี่ยค่ะ มีดอกด้วยนะคะ นี่ดอกเริ่มโรยแล้วค่ะ ดอกจะออกเป็นสีม่วงๆชมพูสวยค่ะ ต้นเล็กๆนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ ก็จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ ที่เราสามารถหามาประดับสวนของเราค่ะ ให้สวยๆงามๆ แล้วก็ดูแลง่ายปลูกง่ายนะคะ คุณผู้ชมก็ลองไปหามาปลูกกันค่ะ ไว้ประดับสวนนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้แม่จิ๋มขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ